ถามมาเยอะมากๆเลยนะคะว่าทำไมพลอยถึงแบบผิวเนียนมากทั้งในจอแล้วก็ตัวจริงเนาะมันง่ายมากๆเลยค่ะแค่คุณไม่มีขนเท่านั้นเองเพราะการที่ผิวเรานะคะไม่มีขนเนี่ยมันก็จะสว่างกระจ่างใสขึ้นมาอีกหนึ่งระดับแน่ซึ่งนี่ค่ะเป็นตัวช่วยของพลอยนั่นเอง สวัสดีค่ะพลอยศรีสวรรค์สุขีวัฒน์ Top 10 Miss Grand Thailand 2020 ค่ะ วันนี้นะคะพลอยก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆที่มีคุณภาพนะคะมาแนะนำให้ทุกคนรู้จักกัน นั่นก็คือกระแด Crystal Wax ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแว็กกำจัดขนได้ตั้งแต่หัวจรดเท้าเลย ซึ่ง Crystal Wax นะคะจะมีคุณสมบัติที่ดีตรงที่ว่าเขาสามารถจับขนอ่อนได้ดีมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็น food grade สามารถทานได้เลย แล้วก็เคลมมาว่าเป็นออร์แกนิกนะคะ ไม่มีสารเคมี แล้วก็ไม่มีกลิ่นนะคะ ซึ่งแบบใช้ง่ายมากๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวแพ้เลยเนาะ แล้วก็ทาง Crystal Wax นะคะ ใครที่สั่งเนาะเขาจะแถมนี่แผ่นแว็กค่ะ กับไม้ตักนะคะ เราไม่ต้องสัมผัสกับเนื้อครีมโดยตรง ส่วนราคานะคะก็น่ารักมากๆเลยเพียงแค่ 390 บาทเท่านั้นเอง ใช้ได้แบบหลายเดือนมากๆเลยค่ะ ก็ถ้าใครสนใจนะคะ ก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจด้วยนะคะ Crystal Wax ค่ะ